สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนพับ ดอกทิวลิปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆมากนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีริบบิ้นเช่นเคย แล้วก็กรรไกรไว้ตัดนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ความยาวของริบบิ้นประมาณ 30 นิ้วนะคะ จับปลายทั้ง4ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็พับครึ่ง นี่นะคะ ทบมาแบบนี้แล้วก็ พับครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาขึ้นฐานคล้ายๆกับส้มนะคะ จับเส้นที่1มา เส้นที่2พาดทับ เส้นที่3จากล่างขึ้นบน แบบนี้เลยนะคะ ส่วนเส้นที่4ก็จากฝั่งซ้าย มาฝั่งขวาสอดเข้ารูเส้นแรกนะคะ แล้วก็เอานิ้วเข้าอย่างนี้ เกี่ยวออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงดึงดึงนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะแบ่งริบบิ้นให้ได้8เส้น ก็คือ จับเส้นล่างขวา พาดเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ จับเส้นบน เฉียงลงล่าง บนซ้าย เฉียงลงล่าง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่ แล้วก็ เส้นล่างนะคะ เส้นล่างก็สอดเก็บเข้าตามรูนี้เลยค่ะ นี่เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาขึ้นฐานสีนะคะ ก็จับเส้นใดเส้นหนึ่งมา แสงเยอะไปขอโทษนะคะ แล้วก็จับเส้นที่2ขึ้นมาทาบเส้นที่1 เส้นที่3มาพาดเส้นที่2 เส้นที่4มาพาดทับ เส้นที่3นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตปรับไฟแป๊บ นี่ค่ะ แล้วก็ วางเส้นแรกลง เอาเส้นที่5ขึ้น เส้นที่2ลง เส้นที่6ขึ้น เส้นที่3ลง เส้นที่7ขึ้นนะคะ ก็เส้นที่8เส้นนี้ลงแล้วก็เส้นที่8ขึ้นค่ะ จากนั้นก็ จะเหลือเพื่อนๆจะเห็นว่าเหลือ4เส้นฝั่งนี้นะคะ ก็เอาเส้นแรกฝั่งนี้วางลง โอ้ย ส่วนเส้นที่2นะคะ เราจะเอาเข้ารูนี้นะคะ ให้มันออกมาช่องแรก ออกช่องแรก แล้วก็เข้ารูเดิม เข้ารูเดิม แต่ไปออกช่องที่2เส้นสุดท้าย เข้ารูเดิม ไปออกเส้นที่3ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราดึงค่ะ ดึงเขาลงมาให้กระชับนะคะ พลิกกลับด้านมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเรารู้สึกว่ามันกระชับขึ้นมานิดนึงแล้ว เราก็ มาทำการสอด ขั้นตอนนี้จะคล้ายๆลูกส้มนะคะ แต่ว่าลูกส้มเราจะเก็บ3เส้นเนาะ แต่ตัวนี้เราจะพาด4เส้น ก็ จับเส้นใดเส้นหนึ่ง นับเส้นฝั่งซ้ายนะคะ 1 2 3 4 ให้เราไปพาดหน้าเส้นที่4นะคะ ส่วนเส้นถัดไปก็เหมือนกันค่ะ วนซ้ายนะคะ วนเข็มนาฬิกา เส้นถัดมาก็ 1 2 3 4 พาดหน้าเส้นที่4ค่ะ เส้นถัดมาก็พาด หน้าที่4นะคะ พาดไปเรื่อยๆจน เหลือ4เส้นแบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวนี้นะคะ มันจะมีช่องตรงนี้ ให้เราเอาเส้นนี้ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ส่วนเส้นถัดมาก็ เสียบเข้ารูเดิม เข้ารูเดิม แต่ นี่นะคะ อันนี้คือรูเดิม เสียบเข้ารูเดิม ไปออกช่องที่2นี่นะคะ เส้นที่3เสียบเข้ารูเดิม ไปออกช่องที่3 เส้นที่4เข้ารูเดิมก็ไปออกเส้นที่4ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ พลิกกลับด้านมาแล้วก็ดึงให้กระชับเลย นี่เลยค่ะ ดึงไปให้ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่อาจจะยังไม่ แน่นมาก แล้วเราก็มาสอด เก็บปลายนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เสียบเข้าไป ตามเส้นเลยนะคะ ตามรอยไปเลย มันจะมีลายของเขานะคะ นี่ ก็สอดเก็บไปแบบนี้เลย สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ นี่ก็จะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ดึงให้เขากระชับขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่เมื่อดึงไปแล้วก็รู้สึกว่า มันกระชับขึ้นแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากระชับขึ้นแล้วเราจะขึ้นดอกเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวจับแบบนี้นะคะ เผื่อใครๆที่เพิ่งหัดทำ เราจะจับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ อย่างเช่นอาเหมียวจับเส้นนี้เนาะ แล้วเราก็นี่นะคะ ไปปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ม้วนอย่างนี้ ก็เหมือนว่า ให้มันได้รูปอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็มาสอด เดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะว่าเราจับเส้นไหน สมมุติเราทำเส้นนี้ แต่ว่า เราจะไม่สอดรูนี้ เราจะสอด ของรูของเส้นฝั่งซ้าย เส้นถัดมานะคะ สมมุติอันนี้ ก็ ม้วนอย่างนี้แล้ว นี่นะคะ แล้วก็จะสอด อันนี้เป็นรูของเส้นที่เราทำ แต่ว่าเราจะมาสอด รูนี้นะคะ จะเก็บไปเลยก็ได้ เอามือจับอย่างเงี้ยก็ได้ นี่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำวนซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนถ้าใครถนัดขวาก็ วนอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เก็บ อีกสักหนึ่งรอบ นี่เลย ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบทั้ง8เส้นนะคะ ม้วนอย่างนี้ ม้วนเหมือนให้ได้เป็นรูปโบ แล้วก็สอด เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังก็ได้นะคะ วน สอด รูปโบนะคะ รูปโบ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เส้นถัดมา แรกๆอาจจะสับสนหน่อย แต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไม่สับสน แล้วก็ เรายังจะสามารถทำได้อีกหลายรูปเลยนะคะ เพียงแต่ถ้าเราขยันเนาะ ถ้าตั้งใจทำใฝ่เอาอะค่ะ เหมียวก็ไม่ได้ทำเป็นอะไรเยอะมาก เพียงแต่ว่า อยากมาแชร์ สิ่งที่ตัวเองทำเป็น ลวดลายที่ตัวเองทำเป็นนะคะ ค่ะ ฝากพี่ๆติชมกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงก็คือดึงเนี่ยก็จับเข้ามาอย่างนี้นะคะ เหมือนกับจับกลีบกุหลาบแยมนะคะ นี่เลยค่ะ อันไหนที่พับก็ ตกแต่งใหม่นะคะ อันไหนเยอะไปก็ถอนนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สอดเก็บไปเลยค่ะ เพื่อนๆ คือถ้าเราทำเป็น นะคะ เราก็จะแบบสามารถทำเก็บไว้แบบไปไว้ร่วมทำบุญร่วมบริจาค กับเขา กับใครกับเพื่อนกับญาติพี่น้องหรือว่างานแถวบ้านนะคะ เรา ทำบริจาคเราก็ได้บุญนะคะ นี่นะคะ สอดเก็บไปเลยค่ะ นี่จ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตตัดก่อนนะคะ ตะกร้าหาย สักครู่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดเลยนะคะ ถ้าใครมีกรรไกรที่แบบบางๆก็จะยิ่งตัดได้ชิด มากเลยนะคะ ตัดไปเลย นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้นะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้ดอกทิวลิปของเรานะคะ นี่ สวยน่ารักเก๋ๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้เหมียวเปิดเป็นช่องใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเหมียวนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ